แวะสักหน่อยครับช่องสวย ปลาไม่อยู่ โอเค กัดแล้ว ไปแล้วไปแล้วสายวิ่งแล้ว สายวิ่งสายวิ่ง อยู่นะ เรียบร้อยครับ โอ้ใสสวย สวยฮะโอ้ เรียบร้อยฮะ ยกขึ้นมาเลย โอ้ใสสวยนะฮะ โอ้ โอ้ เป็นโลเลย <laughs> โอ้เป็นโลเลยครับ เป็นโลเลยโอ้ โหนึกว่าจะตัวเล็กนะเมื่อกี้ผมมันจิบน้ำนะครับ เดี๋ยว สักครู่ครับ โอ้ เนี่ย โอ้โห เป็นโลนะครับน่าจะมีโลหนึ่งโลสองนะครับ โอ้เมื่อกี้ครับส่งนานไปหน่อย ดูว่า โอ้กัดพระเอกของเราลงคอไปเลยครับ ลงคอไปเลย ก็กัดเป็นผลงานนะครับ งูจงอางนะครับสีเขียวนะครับ โอ้ เมื่อกี้นี้ ตรงนั้นเลย กัดตรงนั้นเลยนะครับก็ นึกว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับผมเห็นมันจิบน้ำนะครับขึ้นมาจิบน้ำ จิบเล็กๆเองครับ โอ้โห ตัว ใหญ่เลยเป็นโลเลยครับ โอเคครับฝากผลงานไปด้วยนะครับสำหรับกบยางงูจงอางนะครับ จากค่ายนายติ่งฟิชชิ่งนะครับ ของเขาดีจริงๆครับ สุดยอดครับ